สวัสดีครับนะกลับมาพบกับเซลมิน thorauto อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับผมนะไม่ต้องล้างไม่ต้องชงไม่ต้องปรับสภาพเลยนะครับผมนะให้ได้เห็นโครงสร้างของรถเข้าใหม่บริษัท thorauto นะครับผมนะกับรถ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ได้หน้าใหม่หล่อๆ All New แบบนี้เลยนะครับผมนะได้รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะเรามาดูรายละเอียดตัวรถดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมนะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัว แล้วยังมีไฟ daytime มาให้ตรงนี้นะโอ้โหเพิ่มความ sport design เข้าไปนะครับผมนะกระจังหน้าสีดำแบบ piano black รัดกับคิ้วโครเมียมนะครับผมนะและได้ที่ระบายอากาศด้านล่างนะเป็นสีดำนะครับผมนะได้ยางดอกหนาๆแน่นๆแบบนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานมาให้เลยนะครับผมและยังได้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้กันด้วยนะและที่สำคัญได้ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะครับภายในนี่เป็นไงหรูหรานะได้เป็นสี two-tone สีเบจสีดำตัดกับสีครีมนะแล้วตรงเบาะนะเป็นสีเทาตัดกับสีเบาะสีครีมแบบนี้กันไปเลยนะครับผมนะรถสวยๆแจ่มๆแบบนี้โครงสร้างดีๆแบบนี้นะที่บริษัท thorauto ของเราเอาเข้ามาให้รับชมกันนะครับผมนะโครงสร้างเกรด A ทุกคันนะครับผมบอกได้เลยกันศาสตร์มีให้ทั้งสี่ประตูเลยนะครับผมนะไม่มีรอยแตกหักรอยแตกร้าวมาชมในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างเป็นไงเบาะทรงหนาๆนุ่มๆแบบนี้นะครับผมนะไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวกันเลยนะและคอนโซลกลางมีแอร์มาให้สองช่องกันด้วยนะครับและที่สำคัญดูนะโครงสร้างนะไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบเลยนะครับผมนะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบต้องบอกกันอย่างนี้เลยนะครับและที่สำคัญได้เซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สองจุดด้วยนะคันนี้เป็นไงท้ายสวยแบบนี้คิ้วโครเมียมคาดมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะนี่เดี๋ยวดูด้านในที่เก็บสัมภาระกันนะอาจจะเลอะจะเทอะหน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่มาแต่เรามานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะนี่ล้อยางอะไหล่อยู่ครบแม่แรงเครื่องมือมีมาให้นะครับผมนะไม่มีอันไหนที่หายไปเลยนะแล้วดูนี่โอ้จำๆดู ดูนะดูไอยาแนวนะจากโรงงานนะ ยังอยู่ดีเลยนะโหแทงว่ารถคันนี้นะไม่เคยโดนหน้าไม่เคยโดนหลังเลยนะเดิมบางทั้งคันนะครับผมนะคันนี้เดี๋ยวเราไปชมฝั่งคนขับกันบ้างฝั่งคนขับนะครับผมนะนี่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับกดโทรเข้าโทรออกได้นะครับผมนะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมนะได้วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะและได้ แอร์ ออโต้เกียร์ออโต้มาให้กันด้วยนะครับมีระบบการลื่นไถลมาให้เป็นไงดูที่พักแขนนะสีเทาแบบนี้นะโหแล้วดูเบาะทรงสปอร์ตนะอย่างเท่บอกได้เลยใครได้รถคันนี้ไปนะกับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับผมนะคุ้มมากนะคันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกัน นะห้องเครื่องนี่บอกได้เลยว่าไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมแน่นอนนะครับผมนะห้องเครื่องเครื่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมนะนี่ดู เป็นไง นี่นะครับผมนะจะเลอะจะเทอะหน่อยนะอย่างที่บอกไปว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับผมนะแต่ว่าดูนะไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มเลยนะครับผมนะแล้วดูนะแห้งๆแบบนี้นะโครงสร้างแจ่มๆแบบนี้รอยเม็ดอาร์คเรียงกันแบบนี้นะแล้วดูนี่ ที่ผมบอกนี่จากโรงงานนี่อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับผมนะ อ่าเห็นไหมว่าโครงสร้างโคตรดีโครงสร้างโคตรแจ่ม นะครับผมนะใครได้ Toyota Corolla Altis คันนี้ไปนะผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือผ่อนเพียง แปดพัน บาทตลอดอายุสัญญาไม่ว่าพี่จะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกลเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านมาซื้อรถกับเรากระดิกขานอนรออยู่บ้านได้เลยนะครับ